สวัสดีครับมื้อนี้อยู่ ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมื้อนี้ก็พร้อมทีมงานนะครับ กับป้ากับลุงกับ
ทีมงานอันลอยเซเว่น
ทีมงาน ลอยปั๊มนะครับมื้อนี้เฮาสิพากันไปภูทับเบิกครับแต่ว่าก่อนสิไปแล้วก็ขึ้นภูครับมื้อนี้
อันนี้
แวะอันกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ยโอ้ยผู้แม่นกินข้าวปุ้นเจ็ดสีกันครับ อยู่ที่ร้านอิหยังกว่านี้
แม่กัญญา
ขนมจีนแม่กัญญานะครับทางขึ้นภูทับเบิกครับ เพราะว่าเฮาออกจากบ้านเฮานี่ประมาณตี 4ออกจากอุบลออกแท้ๆประมาณตี 5ครับ มาฮอดนี่ก็ประมาณตอนนี้ เป็นเวลาเที่ยงครึ่งถือว่า
เอาบัวพักให้พอ
จากประสบการณ์ผู้
เลย
ลุงเรามาก่อน
เอาเที่ยว
เป็นการทำเวลาได้ดีครับ ก็บ่ถือว่ากับช้าแล้วก็บ่ถือว่ากับเร็วครับ
แต่ขอบคุณ กิน
เอาพาเบิ่งเมนูกันครับตอนนี้ ครับโอ้เมนูเด็ดเพิ่นขาดบ่ได้ครับ
ขอบคุณ ขอบคุณซีสี
เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศข้างๆร้านข้าวปุ้นเจ็ดสีครับเป็นบรรยากาศตรงไร่ตรงนาครับ แล้วตอนนี้สิขออนุญาตเติมพลังเติมแห้งซะก่อนครับก่อนสิเดินทางขึ้น
เลือกเอาลูกน้ำยา
ภูทับเบิกครับ ครับตอนนี้เฮาก็ ขึ้นภูทับเบิกเป็นที่เรียบร้อยครับ บัดนี้จะพามาชมบรรยากาศ สองฝั่งทางนะครับระหว่างขึ้นภูทับเบิกครับ ตอนนี้ก็รถก็สัญจรก็ เล็กน้อย ถึงปานกลางนะครับ ก็ถือว่า สภาพอากาศวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะแจ่มใสดีนะครับ แต่ว่าตลอดระยะทางนี้เขาก็ต้องใส่เกียร์ต่ำนะครับ อันนี้เป็นทะเลครับ โอ้ คน ต้องสายโหดคือเขาเนี่ยครับ แต่ผมบ่กล้าแซงหรอกเด้อแบบนี้ วนฝ่าวคนไปก่อนครับ
คุณนะ ขี่ฝ่า
ครับตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาถึงอันโอ้ย เขาเรียกว่าจุดชมวิว ของภูทับเบิกครับ อันเบิ่งบรรยากาศ รอบๆข้างหลังครับตอนนี้ก็ ถือโอกาสพักรถมานำตัวในตัวเนาะนะครับเพราะว่าใส่กำลังในการ ขึ้นมานี่พอสมควรนะครับในการใส่รถขึ้นมาเมื่อกี้เพราะว่าใส่เกียร์ต่ำตลอดนะครับ นะก็ถือว่า มาพัก เซามีแห้งทั้งคนทั้งรถครับตอนนี้ครับเอาจะให้เบิ่งบรรยากาศ ด้านล่างนะครับตอนนี้ก็ โอ้รู้สึกว่าเย็นนะครับอากาศดีครับ เมื่อกี้เนี่ยร้อนๆอยู่เนาะขึ้นมานี่โอเคเลยครับ เขาท่า คือว่ายามมื้อเช้านี่ถ้าบ่มีหยังเกิดขึ้นหรือว่าฝนบ่ตกนี่น่าจะมีหมอกหลายครับตอนนี้ อื่น เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างหลังครับให้เบิ่งบรรยากาศ ครับนี่เป็นบรรยากาศ ภูมิทัศน์ บนจุดชมวิวครับของภูทับเบิกครับ ว่าเดี๋ยวผมจะพายางเบิ่งรอบๆเนาะนะครับ ตอนนี้ก็รถบ่หลายปานใดครับ ตอนนี้เด็กชายเพียวแล้วก็เด็กชายลิกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ สภาพค่อนข้าง ขึ้นมากครับ เนี่ยครับ ห่างจากอำเภอหล่มสักนี่25 กิโลนะครับ นี่นะครับ อะไรอีกประมาณคือว่าบ่ไกลนะครับตามจาก ผู้เพิ่นเคยขึ้นมานะครับก็สิฮอดที่พักเฮานะครับ เดี๋ยวจังสิไป พาไปชมที่พักของเฮาในมื้อนี้เนาะนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นไปให้เฮาไปเบิ่ง ร้านค้าร้านขาย ของสิ่งของขายของ หมู่นี้กันครับ
เรามาชิมเมลอนดูได้ค่ะกะหล่ำสวยก็มีนะคะ
โอ้โห
เรามาชิมเมลอนดูได้ค่ะ
สดๆเลยนะครับสดๆเลย
เรามาชิมเมลอนเลยได้ค่ะเมลอนชิมฟรีนะคะ
เดี๋ยวให้ย่างเบิ่งจักบางก่อนเด้อครับเด้ออันนี้อิหยังครับนี่
อันนี้กะหล่ำปี
กะหล่ำบ่ป๊าดแหม
ดูได้ค่ะพี่
กะหล่ำภูเขาบ่ครับ คือหัวใหญ่แท้
กำลัง หัวใหญ่
ป๊าดดูต้นหอมครับ เกือบท่อแขน ป๊าด อันนี้บัวหิมะบัวหิมะนี่ขายยังไงครับโอ้โล25
ลองค่ะโล25 บาทชิมดูได้ค่ะพี่
คืออยู่เดี๋ยวขอ อนุญาตเดินชมแป๊บหนึ่งเนาะจะกลับมาเด้อครับเด้อ เจ้าสิมาอุดหนุนบัวหิมะเพิ่น ครับ ชมบรรยากาศครับ นี่แหละครับโอ้อากาศเย็นครับตอน บ่มีโทรศัพท์บ่ได้ถือโทรศัพท์มาครับ เลยวัดอุณหภูมิบ่ได้ ว่าตอนนี้มันเท่าใด นั่นครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับ พายุออกได้2 มื้อพอดีครับ หมู่เฮาก็เลยพากันเดินทางมานะครับ อุ้ย เดี๋ยวคงเป็นทางไปชมวิวครับ โอ้อันนี้เป็นห้องน้ำอ๋อ นี่ครับ เป็นจุดพักผ่อนให้นักท่องเที่ยวเฮา ผู้ใดปวดหนักปวดเบาครับ เป็นห้องน้ำเนาะนะครับ โอ้สวยงามสวยงาม ไปเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อครับไป ที่พักของครับบัดนี้ครับ เดี๋ยวมาสิคำก่อน เดี๋ยวสิไป พาไปชมบรรยากาศหอพักโอ้บ่แม่นหอพักที่พักนะครับว่าสิสวยงามและก็บรรยากาศดีส่ำใดครับไป ครับ ตอนเข้าซีน
ชิมอย่างเดียว
ขึ้นไปเอ็นที่พักครับ
เมลอนเมลอนลอง้ชิมดูนะคะ
โอ อันนี้ สดๆจากไร่เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็มีองุ่นลูกพรุน
หวานเจี๊ยบด้วยครับ
ก็มี
เลยอร่อย
ปาก
เฮ้ยโลละ
โลกว่าเลยจ้า โลกว่า2 โลก็มี หวานหวานๆเลย
ลูกลายๆกับลูกเหลืองๆราคาเดียวกันป่ะครับ
ราคาเดียวกันค่ะ แต่แค่รสชาติไม่เหมือนกัน
โอ้ตายแล้วเนาะวันนี้ตัวกินของเราปีดอย่างนี้แบบ
ไม่ยังกับมัน ไม่ยังกับ
ใส่เลย
อันนี้คืออะไรนะครับนี่
ยิ่งหวาน
อันนี้เขาเรียกอะไรครับนี่
ฟักแมวค่ะ เอาไปปลูกได้
อ๋อเอาปลูก
เป็นเมล็ดพันธุ์ฟักแมว
ปลูกภาคอีสานได้ไหมนี่
ปลูกได้อยู่ค่ะ
แม่นบ่ครับ มันยอดยังนี่
ตัวนี้ยอดมะระหวานตัวนั้นเป็นลูกตัวนั้นเป็นยอดเลยค่ะ
โอ้ยตอน
แต่รถยังไงมันขึ้นหน่อยเถอะ
นักซื้อเนาะ
ฮะ
ยัง
เท่รถยังแนวนี่
แค่รถหน่อย
ห่วยโอ้
ยำกินเลย
แครอทเบบี้ก็
ยำกินเลย
เข้าท่า ใช่ครับไหว้ไหว้
ไวค่ะ
ใช่ไหว้
ไปฟ้า
แน่เราเบาดีนะเบิ้ง
มาชิมไหม
เดี๋ยว ไหนครับมาลองชิมดูหน่อย เสียบเบิ้งนะครับตอนนี้
ตัวนี้จะเป็นไวน์หวานนะคะ
ใช่ไหมครับ อันนี้ทำมาจากอะไรครับนี่
ตัวนี้เป็นทำมาจากผลไม้
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็น
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
ไวน์สตรอเบอรี่ คุณพี่ผู้หญิงลองด้วยไหม
เอาแซ่บของเราด้วย
เอาไปตีกันก็ดีโอ้
เอา
ไวน์หวานก็กินง่าย ใช่ค่ะ ไปกินกับเหล้า
ขวดเท่าไหร่ครับนี่
ขวดละ 350ถ้าซื้อ3ขวด1,000
เอาพรีเซนเตอร์เฮาเสียบเบิ้ง
ตีกันดิ
มีแบบยกลัง12ขวดด้วย
เป็นไง คือบ่
ตีกันดิ
เนาะแซ่บอยู่เลยว่าจะสิมักอยู่
สตรอเบอรี่ปะเนี่ย
ค่ะตัวที่สองลูกหม่อน
โอ้
ตัวที่คุณพี่ผู้หญิงชิม
เอา ให้ผู้เพิ่นเป็น
ส่วนตัวนี้จะเป็นเม
แก้โรคกระเพาะเอาแก้โรคกระเพาะป้าโนะเอาแก้โรคกระเพาะไอ้ร่มเจอแล้วเสียบหน่อย
ไอ้เบิ่งมันตีกันดิ
นี่หล่น
ขวดเท่าไหร่นะ
350
ปาทัว
ถ้าซื้อ3ขวด1,000มีแบบยกลังด้วย หรือว่าถ้าเป็นขวดเล็กแบบนี้ก็จะเป็นขวดละ100แต่ว่าเป็นคนละรสกัน
มันเป็นไวน์ผลไม้
ใช่
เสียบของเราอยู่ เอาละครับ
ตัวฝาดด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ค้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวตอนกลับ
เดี๋ยวตอนกลับค่อยแวะใหม่ครับ
เดี๋ยวมาซื้อของฝาก
เดี๋ยวเอาตอนนั้นขึ้นเขามันจะพุงเลงแตกก่อน ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ทางลงครับเขาเรียกว่าอะไรนี่ Your House Your House Resort
อันนี้โทรจองที่แหลกเบิด เต็มก่อน
ทางขึ้นครับ ทางขึ้นมาห้าโหด
โอ้มีหัวขี้หัวปะตัว โอ้ยเจ้าระวังเด้อนั่น หลุม อ๋อ ถ่ายเอาคอนโซลรถ
หัวควยหมดเลยนะฮะกว่าจะมาถึงโอ้ปลากระโพดครับพี่น้องปลา ทุ่มแต่นอนนี่วิทย์มานอนห้องรถก่อน
วีด นี่เด็ของเฮาพันเลิศวิว
โอ้นี่บ่ พันเลิศครับของเราพันเลิศวิว
มีแค่4ห้อง
ผมจะเอาหลังเข้านะฮะ3 กับ 4ห้องของเรา นี่แล้วก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นั่นขึ้นไปเบิ่งข้างบนนั้น
มาหอดที่พัก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนอนนะครับพี่น้องครับไป อย่าพามาเบิ่งครับ บรรยากาศปู๊เบิ่ง
เย็นซ้ำไอ้น้ำแข็งบ่ละลายบ่ใส่กระบ่ใส่
คักคักว่าคักคน บ่ต้องใส่กระติกมาเลยพุ่นน่ะสุดยอด
บ่มีละลายเลย
ทะเลหมอก
ไปเดี๋ยวห้องไปเบิ่ง
อากาศต้องชื้นเหรอคะหรือว่ายังไง
ห้องพักของห้องกันครับ
อ๋อถ้าฝนตกถ้าไม่ตก
เนี่ยครับ ห้องพักเขาก็จะมี บ่มีแอร์ด้วยครับแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นที่โล่งนะครับมันเป็นหม่องรับอากาศนะครับ เขาเปิดหน้าต่างหรือว่าเปิดประตูนอนได้ครับเพราะว่าบ่มีแอร์ครับอากาศเย็นสบายครับบ่ต้องเปลืองแอร์ยาก อันนี้เป็นเตียงคู่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นอัน <coughs> ห้องน้ำเอาเปิดไฟก่อน ห้องน้ำก็จะมีโอ้เครื่องทำน้ำอุ่นครับ ชักโครกสะอาดสะอาดดีครับเพราะว่าเพิ่นอัน เพิ่งเฮ็ดเสร็จนะครับ อันนี้เป็นห้องของ ครอบครัวของป้ากับลุงนะครับของเพิ่นนะครับทีมงานเฮา อันนี้เป็นห้องของเรานะครับห้องหมายเลข4นะครับ อันนี้อยู่ติดกันไปเลยนะครับห้องน้ำก็ติดกันนะครับ อันนี้เพิ่นสร้างแล้วใหม่ๆครับ
โยเกิร์ตสิระเบิด
ไปเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งอันดาดฟ้าครับบัดนี้
โยเกิร์ตสิระเบิดเจ้า
พนักงานเด็กๆเข้ากลางโต๊ะกลางโต๊ะ
กลางโต๊ะไปทาเลย
เบิ่งบรรยากาศทั้งเพิ่งครับบัดนี้ โอ้ดาดฟ้าครับโอ้ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว บรรยากาศ
นั่งกินเบียร์ครับบัดนี้เบิดเท่านั้น
เหมือนอยู่บนสวรรค์เลย
เบิ่งครับโอ้ย ถามเจ้าของอัน ไอ้ที่พักเพิ่นเมื่อกี้ว่าช่วงนี้มันหมอกยังบ่ทันมาปานใดครับเพราะว่ามันเป็นช่วงอัน ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็สิถ่ายอีกจักหน่อยครับแต่ว่าผมนั่นแนะนำให้มาช่วงนี้ครับเพราะว่าคนบ่หลายครับแต่ปานก็ยังเต็มเบิดเลยครับพี่น้องครับ พุ่น เต็มเบิดครับเป็นนะครับอู้บรรยากาศดีครับสุดยอดครับ
เย็นจ่อยๆเลย
อันนี้ขึ้นเท่าใดกว่าครับ
คืนละ 2,000
อันนี้คืนละ 2,000 ครับ
นอนได้4 คนนะคะ
นอนได้ 4คน2เตียงครับถือว่า เฮามาซื้อความสุข
ฟรีอาหารเช้าด้วยค่ะ
นั่นมีฟรีอาหารเช้าพร้อมครับ เฮามาซื้อบรรยากาศครับพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับสุดยอดอีหลีพุ่น
ภูทับเบิก
โอ้นะครับวัดป่าภูทับเบิกครับ เนี่ยเป็นไกลๆครับขอบคุณนะครับอันนี้เป็น เจ้าของที่พักด้วยครับ เอาตู้เย็นมาให้เรานะครับเพราะว่าเราไม่มีตู้เย็นนะฮะ เอาตู้เย็นมือถือมาให้ครับ
ตู้เย็น
น่ากินน่าอยากนี่ก็ ซื้อมาแต่ข้างล่างครับเพราะว่าถึงค่อนข้างที่จะหายาก อ๋อทางข้างลืมเห็นครับอันนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะครับ
6776
โอ้ดีๆครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ
ของเราแก่มาแล้วบอกของ
คือเป็นตาจานตกลง
อันไก่นั่นเพิ่นก็แถมนะครับกันกินบ่พอก็ต้มได้เพิ่นว่าครับ ขอบคุณครับไปเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ ทำครัวก่อนเฮาบัดนี้ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศยามเช้าๆครับ ตอนนี้ก็ ลุกขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศแสงแรกโอ้ครับ
นะคนละสอง จอยใส่สามบาท
กินไปก็สั้นไม่พอ
อืดละ
แค่มือพอยิกได้จอยเขียวเลย ใส่น้ำแข็งสองก่อนยังหมดละลายเกินกินเบียร์
เดี๋ยวมันไหล
ไม่ยังหรอกป่าน
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ไอ้ วัดป่าภูทับเบิกครับ หลังจากเราออกจากหม้องพักเรานะครับ ก็ก่อนสิไป เขาหยังก่อนฮะ ก็เราสิไปเขาค้อ เขาก็สิมา ไหว้พระซะก่อนเนาะนะครับ เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ก็ วัดเพิ่นก็กำลังสร้างไปเรื่อยๆเนาะนะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศภายรอบๆวัดครับ
ย่างกันซ้ำนี่ก็สิวิ่ง
เรื่องการขึ้นแต่ละคนนี่ต้อง <laughs> โน้มตัวไปทางหน้าครับเพราะว่ามันสั้นครับ
เอากันซ้ำไปเฮ็ดให้กะหลำมันละถ้าเอียงลงมาคือตก
ซ้อมครับซ้อมครับได้สิมาเป็นเคยทางภูทับเบิกเลยซ้อมขึ้นเขาไว้ครับ
ย่างขึ้นเขา
ซ้อมเอาเสือก ผูกใส่ล้อรถนี่แกแลนซะก่อนแต่ละเสา
ตะลุดลงมาได้อยู่เนี่ย
<laughs> โอ้ครับบรรยากาศทางลงครับ
อุ้ยคุณพีเตอร์ ผมไม่ต้องหาที่ตั้งมันเอง
โอ้นี่ คืออ้วนคักแท้
อันนี้เหรอ ขอให้บอกว่า
จะเขานั่งตรงไหน